เพชรดาพรพัฒนพันธ์มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ปานเทพธิดาธรรมมีมิสแกรนด์กระบี่ สตีวันเทนบุภามิสแกรนด์กาญจนบุรี ไอรินแม่สุขมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ พิศราวัฒนากิจไพศาลมิสแกรนด์กำแพงเพชรชยาชนกสารพัฒน์มิสแกรนด์ขอนแก่นณัฐมนต์แก่นกระโทกมิสแกรนด์จัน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 ทบุรี กัลยาวันเพชรอินมิสแกรนด์ฉะเชิง อรทัศยาสุขใส มิสแกรนด์ชลบุรี ชวินันท์ยั่งยืนมิสแกรนด์ชัยนาท นัทลินบุญหนุนมิสแกรนด์ชะทยทะยาชัยชัยภูมิชัยโยชัยโย กันนิกานพรัตน์มิสแกรนด์ชุมพร สสิเนียนฟันมิสแกรนด์เชียงราย วิสัญญาภัคสุภกุลมิสแกรนด์เชียงใหม่ ธีรนาถสาทองกันมิสแกรนด์ตรังงังงังงังตรังอะไม่มีให้ยืมนะ โสพิดาบุญโตราธรรมมิสแกรนด์ตราดอยู่ใจเลยไม่มี จิตสุภาคำรงชัยปกรณ์ใครจับไม่รู้มิสแกรนด์ตาก นภัสสรวันพาณิชย์น้องมะยงชิดมิสแกรนด์นครนายก วิจิตาอันเด มิสแกรนด์นครปฐม มัธยมปลาย ชาลินไกริยาพัฒน์มิสแกรนด์ นครพนม สิริโสภาชัยขุนวงศ์มิสแกรนด์นครราชสีมา อาภัสราร่วงใสมิสแกรนด์นครศรีธรรมราช วีรินแก้วบุตรมิสแกรนด์ นครสวรรค์ ลาลดารัชเผ่าวรพัฒน์มิสแกรนด์นนทบุรี
ออยนิตาธนาซีลกุลมิสแกรนด์อบรองนราธิวาสไปออฟเ
จำปาทิน มิสแกรนด์น่านกาญจนาภาทองหยาดมิสแกรนด์กัวลาลัมเปอร์กา มารินีปินสวัสดิ์มิสแกรนด์บุรีรัมย์ อิสรีราชวิเศษมิสแกรนด์ปทุมธานี
สุธิดาเชฟโนมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์
พรพิมลกุลามิสแกรนด์ปราจีนบุรี เขียวถอดบานมิสแกรนด์ปัตตานี ทันชนกแก้วบัญชามิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยา มิลินโททินยินมุมมิสแกรนด์พะเยาเต้าอัน ปิยนุชกิมสาระมิสแกรนด์พังงา
มิเชลเบอร์แมนมิสแกรนด์พัทลุง
พิชชาภาแสงราวมิสแกรนด์เพชรชดาชัยสารมิสแกรนด์พิษณุโลก ปัญจรัตน์ชัยกูลมิสแกรนด์เพชรบุรี
ทิพย์สุดาบ้านเมืองมิสแกรนด์เพชรบูรณ์เมืองมะขามหวาน
มาโสดาภักดิ์มิสแกรนด์แพรเวสรันรักษ์เผือกพิพัฒน์มิสแกรนด์ภูเก็ต นัทธนิชาสีทองมิสแกรนด์มหาสารคาม นัทลิกาสถาพรนวกุลมิสแกรนด์มุก ดาหาร แตมครับมิสแกรนด์ไพรวิสอนแม่ฮ่องสอนพัชรีป่าไผ่มิสแกรนด์ยะลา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  เอวิญญาพลชวนันท์มิสแกรนด์ยะโสธร อันชุการทีรนัทกุลมิสแกรนด์เมืองร้อยเกินร้อยเอ็ดเด้อค่ะเด้อ กิติยาพรหมูสอนเม แกรนด์ระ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 เร นองนภัสเต็งหวนมิสแกรนด์ระยอง เฮเฮอาเฮอา การดาพ่อคำแฟนเกมมิสแกรนด์ราชบุรี พัชรานิชแม่จันมิสแกรนด์ ลพบุรี นัททินี สนัทพรพิญโย มิสแกรนด์ ลำปาง ปณิชดาพงศวรรณยา มิสแกรนด์ลำ กัญญาใจเที่ยง มิสแกรนด์เลย พิชชาภาเจีย มิสแกรนด์ ศรีสะเกษ กัญญนัทประสงค์ศรีมิสแกรนด์สกลนครลำปาง สุชิราออกแมนมิสแกรนด์สงขลาและพี่น้องเอ้ย เบญจวรรณสุชาติพงศ์มิสแกรนด์สาวสตู ธีราพัฒน์ไพศาลมิสแกรนด์สมุทรปราการ ปณิชาประทีวิสรุตมิสแกรนด์ชีบวชชีวินชีโรนมิสแกรนด์สมุทรสงคราม อธิมานการตินรงค์มิสแกรนด์สมุทรสาคร บวรรัตน์มณีรัตน์มิสแกรนด์สระแก้วสะคำสะใจ ปิตารีพงพรสาธรมิสแกรนด์สระบุรี มิสแกรนด์ และลิชาปอกลีไตมิสแกรนด์สู้สู้สู้ก็ได้ ปิยพรสังสุวรรณ มิสแกรนด์สุพรรณบุรี ปวริษาโจสุข มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีแล้วก็เฮิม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 ไอ้ อร่อยดิ วิลลิตาธนเสถียรทเวกิจมิสแกรนด์สุรินทร์ถิ่นตากใหญ่ เป็น ชัญญธิดามัตยาภักดิ์มิสแกรนด์หนองคายวนัสนันเพ่งมณีมิสแกรนด์หนองบัว หนา ชนนดาศรีโชควัฒนะมิสแกรนด์อ่างทอง นัทธามณีพิชยาสุนิสินมิสแกรนด์อุดรธานี ณัฐพลสมุทรน้อยมิสแกรนด์อุทัยธานี อภิญญาเปี่ยมดีมิสแกรนด์อุตระอุตระอุตตรเดช สำนักกัญญามา มิสแกรนด์อุบลเมืองหงส์เมืองธรรมดินแดนตำนานฉลาดเราภูมิปัญญาอุบลราชธานี นัทยาสาธิติ มิสแกรนด์อำนาจเจริญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การประกวด Miss Grand Thailand 2025 A Star is Born Grand Final ถ่ายทอดสดจาก MGI Hall แห่งนี้ผ่านช่อง Grand TV ครับ ผมแมทธิวดีนครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง 77 จังหวัดเลย สุดยอดสวยงามจริง ๆ ครับ และแน่นอนข้างๆผมก็คือ Miss Grand Thailand 2024 น้องลินมาลิน สวัสดีครับ เก่งมาก ๆ เลยนะครับ